โอ้อีดอกทอง
อ้าวมันจะเป็นชิงเทียนอ่ะฉันเปลี่ยนเป็นคิงอาเธอร์แล้วอ่ะอีดอ
อ้าวหนูเห็นเจ๊ป๋อมกดสิงเทียนมานะ
โอ
เอ้ อแต่ฉันเปลี่ยนเป็นคิงอาเธอร์แล้วอ่ะ
อ๋อเจ๊ป๋อมไม่ได้กดล็อกปะเกี่ยวไหม
เออ
โอ้โอ้
มันไม่ได้กดก่อนที่มันจะกดไม่ให้เปลี่ยนตอนสิบวินาทีสุดท้าย
อืมอ้าวอีชัวเปิ้งสวัสดีค่ะชัวเปิ้ง
เรา นางไม่ใช่ชัวเปิ้งค่ะเจ๊แปมนางคือเชอแป้ง
เชอแปงอ่ะลืมไ
อ๋อเชอ
ต้องเรียกอย่าง
ป
แปงนะเจอกูเชอแปง
นี้ ต้องเรียกอย่างนี้
เชอแป
เชอเปง
สุดเหรอ
ง
เชอเปง
โยเตรียมพร้อม
อีเคซี่บิลิ
เราเจอตี้เดิมป่ะเนี่ยน้องโอชื่อมันคุ้นๆนะ
เตรียมพร้อมได้
อี
นี่ฉัน
ลองเข้า
คี
ออกของแทงแล้วอย่าหล่อน
มา
คีเลียอะไรเนี่ย
เคซี่บิว
โอ้โหก็คือแบบถ้าฉันอันตีอะสุดก็คืออันตีลงหัวฉันเลยค่ะ ฉันควรจะทำยังไงกับชีวิตดีคะ
ตื่นเต้นจังเลยค่ะ
อ้าวซีเรียนโรด
อ้าวที่หาย ให้กูกด
เจ๊
reconnect
จะปอบ
เจ๊ป๋อมขีดแล
ไปเกมอาจจะปอ้บ
ว
นี่เราต้อง signature เดิมโดยการมาแอบหลังเสา
คืออะไรวะ
เกลียดจังเลยอ่ะฉันเกลียดการเล่นของนาง ต่อยเน็ตดีกว่าต่อยเน็ต นี่แน่ตีหัวเลย
ป่านนะป่านนะ
มาแล้ว
ป่าน
เน็ตห้ามตายนะถ้าตายเป็นโดนข่วงนะ
อ่าปามจ้าปามจ้าสิไว้ไว้ปามจ้าแล้วสิไว้
เออเธอจ๋าทีมเราก็ฟาร์มช้าเหมือนกันเพราะเราไม่อยู่
เออไว้ไว้
อุ้ยใครบอกทีมเราฟาร์มเสร็จก่อนถูก
โอ้
ทีมเราไม่ได้ฟาร์มสีม่วงนะทีมเขาฟาร์มครบ
นี่
เน็ตเอาเลย
เข้าไปนู่นแล้ว
โอ้โห
เออ
เออ
ถอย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 
มาลอยมาลอย
พอแล้วพอแล้ว
คีปค่ะคีป
จะปอบมึงจะตายแล้วเห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลึก ลึกไปลึกไปลึกไป
แซ่บบ้า
อีดอกยังไม่มีอันตีมึงอย่าเพิ่งห้าว
มันได้มันได้อันตีแล้วนะมันได้อันตีแล้วนะ
อย่าทำเน็ตค่ะ อุ้ยอีนี่มันกด
เออ
นั่นไง
อุ้ย
บีดอะ
กูบอกแล้วมึงลึกไป
ถอยถอยเจ๊ป๋อมเจ๊ป๋อมมาถอย
บินแล้วค่ะ
อีเหี้ยลงกูแน่เลย
ไม่ลงเพื่อน
เดี๋ยวก่อน อีเธอแปลงมึงต้องตาย
อือหือ
เดี๋ยวมึงรอมีอันตีก่อนค่อยห้าวอีดอกอันตีมึงทำให้มึงแบบได้
อ้าวโอ
ฉัน้ช่วยเพื่อนเน็ตไม่ต้องมาโอ้โห
อุตส่าห์จะมาลาสักหน่อยอูน้อยอ่ะ
หื
ไอ้เหี้ย
ม
เอ้หนูเอาหนูทำ damage อย่างนี้เต้หนูแทง มันเป็นอะไรอ่ะลูกเคสหรือเปล่า
น้อยว่ะโอ้
เดี๋ยวฉันจะเข้าไปอันตินะฉันมีฉันจะเข้าไปเลยนะ
ได้เลยค่ะเจ๊ปอม
โอ๊ย
ขอดูเลือดดิฉันด้วย
ฟิกเกอร์กูโดนขัดที่หาย
หนูฮิวให้ค่ะมีตัวอยู่ทางซ้ายตัวหนึ่ง
จะ flicker เข้าไป แม่งไม่มาเลยอ่ะหายไปกันหมด
มันรอมันรอเอลิสมัน ulti ไปแล้วนี่ใช่ไหม
อยาก
เดี๋ยวมาแล้วกันกลับบ้านก่อน
ทีมทีมนู้นเขาต้องรอรอ
อ่า
combo เจ๊ป่อมอย่าเพิ่งเข้าเลยทีมเรายังไม่พร้อม
ยังไม่เข้า
อยากมา
เดี๋ยวกลับบ้านไม่ออกของอ่ะ
อ๋อทำไมจะท่าวาเหมือนกันล่ะคะเจ๊ปอบน้อยนะน้อยนะ
อีเพื่อนน้องโอคนเนี้ยนางนางเล่น
ใช้กันทั้งโลกอ่ะ
carry เก่งเหมือนกันนะ
เออนางเล่น carry ไม่นางเล่นเก่งทุกตัวเลยยกเว้น
เออคือเอาจริงๆก็คือเล่นเก่งอะเล่นดี
<chuckles> ไม่ยกเว้นละกัน <chuckles>
จะเข้าไปแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะไปค่ะ
ไม่ไม่มี blink เหรอคะ
โอ๊ย มีบิงแต่บิงไม่ได้ เข้าไปแล้วนะ อ้าวโยนมาให้เลยเนี่ย
มีปลาร้านัว
ธนาทอสบินนะรู้สึก
เฮ้ยมันมาข้างหลังอ่ะ
อืม กดบีดไม่ทันเห็นนางแล้วแหละแต่กดบีดไม่ทัน
เฮ้ยถอยนะถอยนะ อุ้ยโอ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 อย่าวับโออย่าวับเดินกลับ
เน็ตระวังข้างหลัง
โออย่าวับ
รู้
ใช้ท่าหลับใส่
เดินกลับ
แล้ว
มันใช้ท่าหลับใส่มัน เออ
แต่ไม่กัดให้เลยนะไปเลยนะอีหอย
อุ้ย
ชิบหายแล้วกู
รอดแหละรอดรอด
อือหือดีมีท่าหนีอยู่
นี่ดิฉันทำ damage ให้แรงค่ะ
เวอ
ว้า
ร์
นางสาวคนแรกมาแล้วเหรอ
อีหอยกระเทยเคลียร์คลิปด้วยนะ
เดี๋ยวหนูเคลียร์ให้เดี๋ยวหนูเคลียร์ให้เดี๋ยวหนูเคลียร์ให้
ไม่มี damage
ไม่ต้องห่วงค่ะ
อืมออกดาบอะไรต่อออกอะไรต่อวะ
ระวังระวัง เจ๊ปอบเจ๊ปอบเจ๊ปอบหนูไม่มีท่าอะไรเลยอย่าเพิ่ง
ไม่เป็นไรฉันมีท่ากระโดดออกมา
โอ้โห
ออกไปเร็วออกไปเร็ว
นี่แน่ใบก่อน เว้ย
เฮ้ย
โห
ฉันมีท่า
เจ็บจังเลย
ฉันมีท่าหมุนหมุนติ้วแล้วเดี๋ยวฉันจะเข้าไปหมุนติ้ว
ธนาทอสเจ็บจังเลย
เพราะ เดี๋ยวรอเพื่อนก่อน
เจ๊ปอบอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
เออเพื่อนยังไม่อยู่ เดี๋ยวรอเพื่อนมา
มาแล้วค่ะ
เข้าไปหมุนติ้ว
พร้อมก็กดได้เลย เอามาคนเดียวก็ได้เจไม่ต้องเอาเยอะคนเดียวพอ
เอาอีลามาเนี่ย
เด
เลิศ เอาอีลาเนี่ยง่ายสุดแล้ว
ลาเขาไม่ออกบีดมาเหรอ ก็ออกมานี่นา
ไม่รู้ถึงออก
ไปไปแล้วมั้งครั้งหนึ่ง
มันก็ค้างง่ายสุดเพราะมันไม่มีท่านี่อย่างเงี้ย
เอาอีสกายดีก็ได้สกายดีก็ไม่มี
อีซุดอะเอออีซุดเนี่ยโอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
หนูจะเข้าไปอันตีนะ โอ้
โอ้ย
โอ้โหโหโห
ดูด โอ้ไม่ได้ โดนซุดอันตีใส่
ต้องเอาต้องต้องเข้าไปเอาสุดว่ะ
อืม
ต้องเข้าหาสุดว่ะ
ใช่
สุดมันฟรี
คูลดาวน์ก่อน
จะไม่เน้นลาเน้นสุดดีกว่า สุดไม่เอาบีดมาชิบหาย
อืม
เมื่อกี้มันอีมันเสียบิงแล้วนะ
เมื่อกี้หนูเลือดน้อยแล้วหนูกด ulti ตายเลย เสียดายจริงๆฉันไม่เอา blue buff นะเดี๋ยวมา
เมื่อกี้อีน่ามาเสียบิงแล้วนะ
อีนั่นอีไหน
ไม่ตีเลย
<laughs> อีไหนวะ
เน็ตออกไออีอีดาบซามูไรมา
อีซุปมันอยู่ไหนวะ
อีคาตานานะ
เออคาตานะมีประโยชน์กับกับกาลีค่ะพร้อมค่ะ
เดี๋ยวฉันจะเข้าไปเลยนะ
เจ๊ป๋อมต้องออกบิงเจ๊ป๋อมจะได้เออ
อ้าวอีเหี้ยแม่งบิงออกไป
เสียดายหนูหนูหนูไม่มี
อ่ายังไงก็ตุยค่ะ
ulti อะ sorry
พอแล้วพอแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วมิวช่วยยังไงในเมียนติมากดอันติเลยในกดอันติเลยวิ่งหนีมา
สามวิสามวิเน็ตเน็ตถอยมาถอยมาถอยมา
เฮ้ยถ้าหน่อยเกินอ๋อในสงสัยโดน อี ซีซีแน่เลย
เน็ตกดตั้งแต่นู้นแล้วค่ะเจ๊ปอม
อ๋อเหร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 อ
อือ
ร้านแทง
แป๊มแป๊มบอกมาแป๊ม
เจนุแทงร้าน
อ้ายแป๊มแป๊ม
โดน
เก่ง
อ้ายกูบังให้กูบังให้กูบังให้
พา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูรอดหนูรอดหนูรอดแล้วไม่ต้องบังไม่ต้องบัง
เจนุแทงร้านเก่ง
ย่อยวะ
โอ้
จะไปเอาของอะขอเอาของกันแล้วกันนะคะ
เจนุแทงต้องซื้อบิงค่ะ
นี่ค่ะซื้อบลิงด้วยค่ะ
มนุษย์แทง
ไม่ออกแล้วเอจิตตอนแรกจะออกมากันสุดซะหน่อยไม่ออกแล้วว้ายเพื่อนเราเรียบร้อย เพื่อนโดนแดก
มันมันน่าอยู่คนเดียวเมื่อกี้เนี่ย
วีไปเข้าเลยเบามาก
เน็ตเน็ตเน็ตถอยมาถอยมา เข้าเฉพาะตอนมี ulti เน็ตเข้าเฉพาะตอนมี
เน่ใจเย็นเน่ใจเย็น
ulti หล่อนจะได้จะได้รอด
เออไม่มีอันติอย่าเพิ่งเข้าใช่ใช่
หนูมี ulti แล้วนะเจ๊ป๋อมมียัง
เอ๊ะ
ฉันก็มีแล้ว
เฮ้ยเบส
เอา
ไม่โดน
เดี๋ยวก่อน
ใครเอาเอาใครก็ได้เลย
เอาซุดเอาซุด
หนูเอาใครก็ได้ค่ะ
รู้เสียบีดไปแล้ว
เอาซุดเท่านั้น ให้มันออกมาไกลๆบ้านมันหน่อย
ตัวคนนี้มันยืนระวังนะ
อืมใช่มันระวังไงฉันเลยเข้าไปไม่ได้เพราะมันยืน
เมื่อคืนนี้สั่ง เมื่อคืนนี้เชิงแป้งนะเจ๊
หลังชนกำแพงบ้านเลยอีหอยฉัน
ลาซุดหรือใครก็ได้เอามาจริงๆอะต่อให้เป็นเอลีก็ได้อะเอามาเหอะเดี๋ยวเพื่อนเราต่อ
ไปไม่ได้
damage เองแหละ สักคนหนึ่งอะเจ๊
ซุดอยู่ อ้าวโยนไปแล้ว
ดูแล้วดูแล้ว
โอ้กูตายแน่กูตาย
อุ้ยน่าอีกทีนึง
โอ้กูไม่ตายกูไม่ตาย เลิศ
<laughs> เนรอนุรักษ์หรอ
โอ้โห
บนฟ้าบนฟ้า
ว้าย ที่รักค่ะ
บนฟ้า
ทำเจนุแทงค่ะ
บนฟ้า
เมื่อกี้ฉันทำพัตมาเข้าไปถึง
โอ้ย
ถึงในบ้านเลยอ่ะ อ๋ออะไรต่อดีวะ Toxic Blade ได้ไหม
ฮะออกของคลีได้ออกของคลีได้ถอยมานะถอยมานะไม่อยู่แล้วนะไปไม่อยู่แล้วนะ
อีอติโดนสามตัวค่ะชมเร็ว
สวยมาก
เก่งมากโอสุดปัง
หมาใคร
อุ้ยว่าจะฮีลซะหน่อย
เดี๋ยวเถอะ
ไม่บอกนะเจ๊แป้
<laughs> ขออนุญาต
นี่ก็มา <laughs> นี่ก็ยิงโดยไม่มีอะไรกันเวอร์
นี่แล้วกันอะ
เบส โธ่
ครับพ่อ
ไม่เดินเข้ามาหรือว่าจะเดินเข้ามา
เมื่อกี้ฉันยังไม่ได้ใช้อันติเลยเหรอเนี่ยหรือว่ามันไอ้นั่นไปแล้ว
นี่อุ้ย้
โอ
ขนาดเอาของแทงนะเนี่ย
เฮ้ยแปมระวังแปมระวัง
หนูมีหนูมีอันติอะอยากได้จังเลย
แป๊บนึง
เพราะว่าหนู
สามสองหนึ่งฉันกำลังมี ulti เดี๋ยวต่อไป เข้าแล้วนะ
มันตุยแล้วค่ะ เหมือนทีมนู้นมันถอยแล้วอะ
โอ้โห
อุ้ยเจ๊ปอบแรงนั่นน่ะ
โอ้โหธนาธรอีดอก โดนธนาธรเต็มเต็มเลยกูโอ้
นี่ฉันกันฉันกันให้ละฉันกันให้ละ
โห
โหเสียดาย
นี่ไงพอไม่เอาสุดเว้ย แม่ง
ไม่จริงๆเมื่อกี้ไม่ใช่ไม่ใช่เอาซุดหรือไม่เอาซุดหรอกหนูว่าลึกเกินไปลึกแล้วโดนจับอยู่ตรงนั้นน่ะมันออกไม่ได้
อืม ต้องเอาสุดก่อนไม่ได้เดี๋ยวมันทำ damage damage หลักคือมันตอนนี้ทีมมัน damage มัน top damage อยู่
จริงๆอะหนูเข้าไปล้วงซุดได้นะเพราะว่าหนูออกกันเวทมา
ปั๊มก่อน
อ่า
เก๋จังเลย ฉันเปิดโลกใหม่ในการเล่นเจนุสแล้วค่ะขอบคุณอีนั่นมากอ่ะ
ไม่เป็นไรหล่อนออกแทงมาไม่ต้องกลัวเลย damage ลดนิดนึง
<laughs> เจนุแทงอีดอก
เลื่อนรถแบบติ่งนึง
มันแรงจริงๆนะดูนะดูนะเดี๋ยวทำให้ดู
เจ๊ป๋อมหนูจะเข้านะหนูมี ulti แล้ว
เห็นป้าดูแรงมากแรงอ่ะ
เออ
มันแรง
เข้าเลยแปมแต่ว่าฉันยังไม่มี ulti แปมดูดไม่โดนไม่โดนเหรอ
โดนโดน โดน ขอบคุณเน็ตที่ทำลายหมาให้ อุ้ยทางซ้าย
อืมร้านไม่ทันเลยอ่ะหนีดีกว่า
อะไรของมึง ดึงขึ้นมาได้ตากูตากู
<laughs>
คนเดียวรู้ตัวมาก
ออกมานี่ อ้าวเพื่อนไม่มาเลยแล้วตีมัน
อีวิตี้
ถอยถอยถอยธนาธรบินอยู่ธนาธรบินอยู่
กูโดนแล้วล่ะกูโดนแล้วล่ะ
ไม่ไม่มันลงเพื่อนแล้วมันลงเพื่อนเราอยู่
เอาไม่โดนเหรอ ไปแล้วค่ะกูไม่อยู่แล้วค่ะ อ้าว
อย่าทำเจนูแทงค่
<laughs>
โอ้ไปละไปละไม่อยู่แล้วค่ะ
ะ ขอเข้าหน่อยขอเข้ารูหน่อย
อุ้ยมันบิงมาน้องโอ๊ค ดูดดูดดูดนี่แน่
ๆโอ
เออ้
ช่วยน้องโอเน็ตเน็ตเน็ต
และเอาของแทงคือไม่ตายคือแบบคงทนเวอร์
อ้าว คือไม่ตาย
โอ้ยคีบคีบ
<laughs>
โอ้ตัวใหญ่นะโอ้ตัวใหญ่โอ้ โหโอ้โห
มันน่าไปไปตีตัวใหญ่แล้วทีนี้ออกของแทงเนี่ย
อีลาอีห่า
ตัวเกียร์ตัวใหญ่ก็เออเดี๋ยวแทงแทงตัวใหญ่เองนี่
นั่นแหละเคลียร์เคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไป ซื้อของแบบ นี้
อีกประมาณสิบห้าวิจะได้อันติแล้ว
หนูอีกสิบวิ
อู้สกาดิ นั่นไงโดนฟ้าผ่าตายอีห่า
เสียดาย
ลงใครพอ
มันบินมาแล้วเยียไปแล้วเน็ตบนฟ้าระวัง
มันไม่ลงมันไม่ลง
มันไม่ลงหรอกมันไม่ลงหรอก
ยิงเตอร์หรอ
ได้คนหนึ่งหนูก็เอาอะซุดอะ
ขอบคุณค่ะที่ดึงกูไป ลากเพื่อนมึงมานี่เลยดอกทอง
นี่แน่ดูดเลือดก่อน
เอาเอาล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 า
หนูโดนหมาอยู่ เนตตีมาเลย
แม่ง
ถอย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 
ถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว
โอ้ย
โอ้
อย่าทำเจนุแทง
ถอยนะถอย วิ่งนะวิ่งนะวิ่งนะ
ได้อยู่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  เอลิสเอลิสเอลิสจะไอ้นั่นหรือเปล่า ซื้อของก่อนหนูออกนี่แล้วกันอะ
อีธนาธรนี่ เอาใหญ่นะ เดี๋ยวรอเพื่อนแบบ
อ่าทอสอยู่ทางซ้าย
วิ่งเดี๋ยวเราจะรอด
อะไรคะธนาทอส
เอามาเอามา
ธนาธรต้องพ่ายแพ้ให้
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปป่วนแต่ฉันไม่มี
กับเจนุแทง
ตัวตัวตัวเดียวพอเจ๊ตัวอะไรก็ได้ตัวเดียวพอ
อันตินะ โอ้โหกูเจ็บกูเจ็บ โอเคโอเคมันลง skill ใส่ฉันเยอะมากเมื่อกี้นี้
ธนาทอสบินไปแล้ว
ปล่อยเด้อ
เอาล่ะเอลิสน่าจะ ulti นะระวังด้วย
ตัวนี้อันตินะ
ตอนนี้ไม่มีบีเลยไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าอยู่ใกล้มันเท่าไหร่ รอหนูมีบีก่อนแล้วจะกล้าเข้า
โอ้ฮี
สามร้อยขนาดเอาของแทงอ่ะค่าค่าหนึ่งอ่ะยังสามร้อยอ่ะมันแรงจัง
อีกสี่วีได้ไหมกูดาวอยู่อ่ะ
โอเคเอเอลิส ulti ไปแล้ว
หมุนก่อน
เอลิส ulti
เอาหมุน
ไว้หมุนไม่
ไปแล้ว
หมา
โดน
เอลิส ulti ไปแล้ว
อีไก่ หมุนไม่โดนดอกทอง เป็นดอกของอะ
อีกห้าวิหนูจะได้ไอ้นี่ละ
ปล่อยเถอะ
อ่ะตีกันแล้วเหรอ
<laughs>
อ่ะ
โดนสกาดีตี
<laughs> โดนชัดดาวเลยแปม
อู้
อ๋อ เป็นเหี้ยอะไรกูนักหนา
ถอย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 ระวังนะอย่าอย่าไปตามอีธานาทอสมันวิ่งเร็วมันวิ่งเร็ว
อ๋อ
เฮ้ยมันบินหนีว่ะ
ใช่
มันเอาแต่ฉันน่ะ
นั่นมันลงสกาดิ
หนูออก
โอ้
ธานาทอสคนนี้โหดนะระวังเขาด้วย
มันเอาแต่เน็ตกับสกาดิอ่ะ
มันไม่เอาเจโนแทงเลย
<laughs> มันจะเอาทำไมล่ะเจ๊ดูแท้งอ่ะ
โดนอีกนอออกแทงแล้วโดนอีกนอ
อ๋อตามรับได้เป็นสูงสุดว่ะ
แหมเวลาหนูอันตีหนูโดนทุกทุกอย่างเลยเจ๊
เลเวลฉันอีก
รอนะรอนะอย่าเพิ่งนะ
ฉันรออีกสิบวิเอาหี
ระวังระวังเอลิสก็ก็น่าจะมี ulti แล้วเหมือนกันหนูไปเอาอ้าวกูบัฟก่อน โอเค เอาเอาใครก็ได้เจ๊ป๋อมขอใครก็ได้เอลิสก็ได้อะไรก็ได้
ลา skin สวยอะ มา ตามมาค่ะตามข้าพเจ้าอุ้ยฮ่าฮ่าฮ่ามึงอย่าใส่
อ๋อ
skill ใส่กูสิ flicker กูเข้าไม่ได้ชิบหาย เอามานี่
ธนาทอสบินธนาทอสบิน
มันเอาฉันแน่เลยอะ ไอ้นั่นไงกูคอขาดเลยพี่หาย
คนอย่างมึงอะนะ
ถอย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 
ตาย
เน็ต
ถอยอย่า
ดีแล้ว
เน็ตอีเน็ต
ไปตาย อุ้ยเกือบ
อ๋อ
เก๋
ตาย
อี
เวอร์
โอ้โห
เน็ต
โอ้โห
เนี่ยไปเต้นอยู่หน้าบ้าน
ตกใจหมดเลย
เน็ตมันวิ่งอยู่เข้าบ้านเรา
คือแบบโอ เก๋
ตายดิข่อยป้อมตายเลย
ว้าย หมายถึงสกายนี้ทีมเราหรือทีมมันเน็ต
เรา
โอ้ยทีมเราเป็นเพื่อนเรา
ทำไมอ่ะเขาเล่นดีอ่ะ
ค่าสิบเจ็ดเลยนะโหดมาก
หมื่นเก้า
มัน คอสไป
เนตรออกแทงฉันหมื่นเก้าเนตรออก damage ห้าพัน
<laughs>